สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทรานและคุณแคนอติรุธครับ
ครับผม
เราสองคนนั้นจะมาพบกับคุณผู้ชมทางบ้านกับข้อมูลข่าวสารและสิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับโลกภาพยนตร์ใบนี้นะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆ แบบนี้ เวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณช่วงเช้าวันอาทิตย์ทาง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ แคนครับคุณผู้ชมครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องด้วย Major Cineplex เป็นเครือโรงภาพยนตร์ที่มีความห่วงใยถึงสวัสดิภาพ สุขภาพ และความเป็นอยู่ของผู้ที่มาเป็นแฟนประจำในการชมภาพยนตร์นะครับเพราะฉะนั้นเขาย้ำคำหนึ่งเลยครับ
ครับ
Major Cineplex การ์ดไม่ตกมั่นใจได้ครับ ว่ามีมาตรการในการตรวจและป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองก่อนเข้าโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือจัดที่นั่งเว้นระยะห่างอ่ะบอกได้เลยครับ ตอนนี้ 2 เว้น 2 แล้วนะครับแล้วบางคนบอกว่าเอาแล้วผมมาฉายเดี่ยวแล้วทำยังไง
อืม
ก็มี 1 แล้วก็เว้น 2 ครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็มีการเช็ดเบาะแล้วก็พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในโรงภาพยนตร์อย่างเคร่งครัด แล้วก็มีการอบโอโซน แล้วก็ฆ่าเชื้อโดยการใช้แสง UVC แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็จะตั้งคำถามอ้าวแล้วอากาศที่เราหายใจล่ะแอร์ไม่ต้องห่วงครับเขามีการทำความสะอาดแล้วฆ่าเชื้อเครื่องปรับอากาศ
อา
AHU ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าทาง Major Cineplex นั้นห่วงใยนะครับ แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมทุกคนนั้นมั่นใจ
ใช่ครับ
ในการที่จะมาชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ครับ แต่ว่าต้องขอให้ทุกท่านเนี่ยให้ความร่วมมือในการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาในการใช้บริการใน Major Cineplex นะครับ ไม่ว่าจะตอนที่อยู่ในโรงภาพยนตร์ หรือว่าตอนที่ออกมาส่วนบริการด้านนอก ก็เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 นะฮะ ในวันนี้ครับเรามีคลิปเป็นมาตรการป้องกันโควิด -19 นะฮะ เป็นคลิปสุดพิเศษวันนี้ให้ดูกันว่าขั้นสูงสุดในการป้องกันเป็นยังไงไปชมกันครับ
ใช่ครับ พี่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่ง เจ้าของกิจการนี่คือโรงภาพยนตร์เขาก็แสดงความรับผิดชอบ
อืม
เราในฐานะผู้บริโภคหรือแฟนหนังเนี่ยเราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบเช่นกัน อย่างเช่นหมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล
ครับ
แล้วก็หมั่นใส่หน้ากากเว้นระยะห่าง
อืม
แล้วก็ใช้ภาชนะอย่างเช่นเครื่องดื่มอ่ะเราก็ใช้ของเราพี่ว่ามันปลอดภัยมากกว่าครึ่งแล้วนะ
ถูกต้องครับ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยวันนี้เรื่องราวของ Celluloid Beat นั้นมีมาฝากกันมากมายทีเดียวนะ
ครับผมพร้อมกันแล้วติดตามช่วงแรกของรายการนะครับ Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้ม ดูได้ทุกเรื่องทุกรอบทุกระบบที่ Major Cineplex ทุกสาขา
CHLOÉ ZHAO, Nomadland.
ถือว่าเป็นปีแห่งความหลากหลายเลยทีเดียวสำหรับงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 93 ซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการ โดยเฉพาะสองสตรีเชื้อสายเอเชีย เริ่มกันที่ผู้กำกับอเมริกันเชื้อสายจีนอย่าง CHLOÉ ZHAO ที่คว้ารางวัลอันทรงเกียรติกับผู้กำกับยอดเยี่ยม กับผลงานเรื่องที่ 3 ในสายอาชีพของเธอกับ Nomadland ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ในระยะเวลา 93 ปีในประวัติศาสตร์ออสการ์ที่เห็นผู้กำกับหญิงคว้ารางวัลนี้ นับตั้งแต่แคทเธอรีน บิเจโลจาก The Hurt Locker ในปี 2010 และหากย้อนกลับไปอีก เธอก็เป็นผู้กำกับหญิงคนที่ 6 ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงในสาขานี้อีกด้วยค่ะ ด้านนักแสดง YOUN YUH-JUNG วัย 73 ปีที่รับบทเป็นคุณยายสุดเฟี้ยวในภาพยนตร์มินารีก็กลายเป็นนักแสดงหญิงชาวเกาหลีคนแรก ที่คว้ารางวัลออสการ์ทำเอาตัวเธอถึงกับอึ้ง และพูดออกมาเลยว่าเธอชนะเกลน โคลสได้อย่างไร ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เพราะก่อนหน้านี้ยุนก็คว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม บนเวที BAFTA และ Screen Actor Guild Awards มาแล้ว ออสการ์ปีนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีงามในด้านของความเปลี่ยนแปลง จะมาตำหนิติติงว่าออสการ์ so white หรือผู้กำกับสตรีถูกมองข้ามอีกแล้วไม่ได้แล้วนะคะ
สามารถชมข่าวดีๆแบบนี้ข่าวที่ฮอตที่สุดแบบนี้ได้นะครับทุกสุดสัปดาห์ในช่วง Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ครับแคน
ครับผมส่วนช่วงหน้าครับใครที่เป็นแฟนของเจสันสเตแทมเนี่ยนะฮะมาแล้วนะครับกับภาพยนตร์บู๊เรื่องใหม่ Wrath of Man เป็นยังไงสักครู่เดียวครับ
Who's first?
วันนี้
Throughout history, different cultures reference a great tournament. Mortal Kombat.
พบกับ การประลอง ยุคใหม่
Oh, hello, sunshine.
Mortal Kombat วันนี้ในโรงภาพยนตร์
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อครับและนี่คือช่วง
ครับผม
Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูนะครับ สัปดาห์นี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง มาชมหนังแนวแอคชั่นสไตล์ล้างแค้น กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Wrath of Man
ครับ
หรือความโกรธของมนุษย์ เป็นผลงานการกลับมา tag team กันอีกครั้งหนึ่งกับคู่หูคู่นี้ครับผู้กำกับกายริชชี่แล้วก็ดาราแอคชั่นซูเปอร์สตาร์อย่างเจสันสแตทัม
ครับ
Wrath of Man เนี่ยเป็นการรีเมคหนังฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Le Convoyeur ที่แปลว่ารถขนเงิน
ครับ
แล้วก็ตัวพระเอกนั้นเนี่ยเขามีชื่อรหัสอย่างนี้เลยนะฮะ H ตัว H เนี่ยแล้วเขามีหน้าที่ขนธนบัตรเนี่ยมูลค่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยทั่วนครลอสแอนเจลิสก็เหมือนกับรถขนแบงค์ไปติด ไปใส่เข้าไปพวก ATM นั่นแหละแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขามีเจตนาแอบแฝงนะ
ตู้ ครับ
เวลาเขาไปทั่วลอสแอนเจลิสเนี่ยเขากำลังจะหาคนที่ฆ่าลูกชายของเขา
ซึ่งในเรื่องนี้นอกจากเจสันแล้วนะครับ ยังมีนักแสดงสมทบที่มากหน้าหลายตามากันเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนนี้ครับจอช ฮาร์ตเน็ตครับ ไม่ได้เห็นเขาในจอเงินมานานมาก
ถูกต้อง
นะฮะรวมถึงอีกหนึ่งคนก็คือสกอตต์อีสต์วูดซึ่งเป็นลูกชายของคลินต์อีสต์วูดก็เล่นเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่ครับ
ไปติดตามกันเลยฮะ กับภาพยนตร์เรื่อง Wrath of Man ใน Celluloid Recommend หนังดีที่คุณต้องดูครับ
ช่วง Celluloid Recommend
Ladies and gentlemen, we have a new addition, H.
Portico Security specialize in cash trucks across LA.
Do you have any idea how dangerous this job can be?
Some idea, yeah.
We ain't the predators, we're the prey.
You ready?
Ready.
This is your temporary sidearm.
What happens if we're pulling pistols in a machine gun fight?
Do you have a problem?
I don't know. Do I?
It's a 10 grand drop. You should have been back 5 minutes ago.
They're serious!
Leave this to me.
Get in the truck next time!
Sorry, pal.
It's rolling around the bend, and I ain't seen the sunshine
Who is this lunatic?
I don't know.
It doesn't feel right. It's like he wants trucks to get hit. He's not a cop. But if he's not a cop, what is he?
A while back, we lost two guards, a civilian too.
There was an investigation.
And we still haven't found the scum who did it.
You were in an accident. About my son. He didn't make it. I need to know who killed my son.
The tree has been shook, and it's been shook hard. We've scorched the earth.
You started by saying you'd do anything. But what I'm hearing is, you think you've done everything.
I can see it's gonna be a long night.
It's gotta be an inside job. I can do it in 2 weeks. You only wish you could do it in 20 years. And I do bear a grudge.
แคนครับคุณผู้ชมครับในเวทีการประกาศผลรางวัลลูกโลกทองคำหรือ Golden Globe ปีล่าสุด มีผู้หญิงผิวสีคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าแอนดราเดย์
ครับ
เธอเป็นนักแสดงที่รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ The United States vs. Billie Holiday
โดยในภาพยนตร์เรื่อง The United States vs. Billie Holiday เนี่ยนะฮะเป็นภาพยนตร์สารคดี
ครับ
ชีวประวัติของนักร้องแจ๊สเรียกว่าระดับตำนานคนหนึ่งเลยนะฮะที่ชื่อว่า Billie Holiday นะครับกว่าเธอจะก้าวข้ามนะฮะมาอยู่เป็นจุดสนใจในเวทีการเป็นนักร้องแจ๊สได้ในสหรัฐอเมริกานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะด้วยเรื่องราวที่เธอนั้นเป็นคนยากจนนะฮะเกิดมาในครอบครัวที่มีปัญหาเยอะ และสิ่งสำคัญก็คือ เรื่องที่เธอนั้นเป็นศัตรูของรัฐ เพราะว่ามีหนึ่งเพลงที่เธอร้องมานะครับชื่อว่าเพลง Strange Fruit นะฮะเป็นเพลงต่อต้านการเหยียดผิวนะฮะของคนผิวสีในสหรัฐอเมริกา นั่นจึงทำให้เธอนั้นถูกหมายตาเป็นอย่างมาก จนมีครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกลอบยิงด้วย
โอ้โหแต่ความอื้อฉาวของเพลง Strange Fruit นั้นเองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญของที่มาของภาพยนตร์ดราม่าเรื่องนี้ นั่นคือ The United States vs. Billie Holiday
ครับ
ซึ่งเราสองคนพร้อมแล้วนะครับที่นำเสนอตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คุณชมกันในช่วง Celluloid Recommend ครับกับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
Don't you know who this is? She was thinking of something more special.
I'm downright flashy, you know.
Ladies and gentlemen, Miss Billie Holiday.
Reporters keep asking me, "Billie, why you do the things you do?" This is what I tell them.
Love me. We love you.
NAACP says Billie Holiday is the voice of our people.
I think we should integrate the audience for this show. Let's change it up a little bit. You know, blacks and whites sitting together.
You knew what you were getting yourself into when you decided to come on the road.
Get out my goddamn clothes.
I'm gonna take everything except your bra and your panties.
Which one of my songs is your favorite song?
Strange Fruit.
Yeah, it's a song about important things, you know, things that are going on in the country.
This Holiday woman's causing a lot of people to think the wrong things.
It's a starting gun for this so-called civil rights movement.
Those lyrics provoke people.
Y'all got a plan?
She's a drug addict.
Exactly. I cut Strange Fruit.
I want to sing the damn song.
It's for your own good, okay?
I sing what the f I want. Southern trees.
Get her off that stage.
Bear strange fruit. They won't let me sing nowhere. No clubs, no money, no nothing. Blood on the leaves.
You're like a hammer. Come right back and it hit harder than before.
And
She's singing it for all of us. Ain't no other Negro star bold enough to do it.
Black bodies swinging. I'm being followed. I'm not gonna cower to no feds. In the southern breeze.
She's made something of herself and you can't take it because she's strong, beautiful, and black.
Strange fruit hanging from the poplar trees.
แคนครับคุณผู้ชมครับพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับเรื่องราวที่ทุกคนอยากจะติดตามเพราะว่ามีเรื่องราวน่าเล่าสู่กันฟังมากมายกับ Godzilla ปะทะคองครับ
When people hear the name Fred Hampton, they should think about healing and loving. When I dedicated my life to the people, I dedicate my life.
Black Panther Party has a mandate to feed every hungry kid in Chicago. Imagine what we could accomplish together.
I will always fight for you.
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อและนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสนะครับกระแสตอนนี้แน่นอนยังคงต่อเนื่องกับ Godzilla ปะทะคองเราต้องยอมรับอย่างว่าหนังเรื่องนี้ภาคนี้เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ 4 ในจักรวาล Monsterverse เนี่ยถือว่าเป็นภาคที่สั้นที่สุดนะฮะ1ชั่วโมง 53 นาที
ปกติ 2 ชั่วโมงกว่า
พวกสาวกพวกวิดีโอ Blu-ray เนี่ยเขาจะบอกว่างั้นเราต้องรอพวก Director's Cut ฉบับผู้กำกับตัดต่อใหม่ไม่มี
มีไหม ไม่มีด้วย
เขาบอกว่าไม่มีเพราะว่ามันเป็นเจตนารมณ์ของเขาที่ได้ถ่ายทอดฉากการต่อสู้อย่างถึงรูปถึงคนเนี่ยหมดละแต่เขาก็พูดถูกนะแคนเพราะมันมาถึงจุดที่ทุกคนรอคอยว่าใหญ่ชนยักษ์เนี่ยมันเป็นยังไง
เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนถามผู้กำกับก็คือเอ้าแล้วภาคนี้มันไม่มี
ถูก
post credit scene เนาะที่จะแบบบอกว่าไอ้จักรวาลนี้ต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ใครจะมา
ทาง อดัมวินการ์ดบอกว่าจริงๆมีนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนใจไม่เอาไว้ post credit ฮะเขาเอามาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว
ใช่
แต่จนฉากไหนเนี่ยเขาไม่บอกไว้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ได้เหมือนกัน
ถูกพี่ก็ไม่รู้นะแต่ไม่นานเกินรอพี่ว่ามันจะต้องมีคนไป
นะฮะ ครับผม
spoil
ถูกต้อง
เพราะในโลกสมัยนี้เนี่ยพวกเด็กรุ่นใหม่เขาเก่งกว่าเราเยอะหากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับในช่วง
เนาะ
Celluloid Pick ครับ ช่วง Celluloid Pick
Right now, Godzilla's out there and he's hurting people. We don't know why.
Godzilla vs. Kong เป็นการร่วมทุนสร้างระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลีย ด้วยงบประมาณสูงถึง 200 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเปิดกล้องในเดือนพฤศจิกายนปี 2018 และเดินหน้าถ่ายทำกันในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรัฐควีนสแลนด์และสตูดิโอวิลเลจโรดโชว์ประเทศออสเตรเลีย นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ฮ่องกง และฮาวาย ที่มีทีมงานและนักแสดงท้องถิ่นชาวฮาวายมากมาย ตบเท้าเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องนี้ ภายใต้ชื่อเรื่องปลอมที่ตั้งขึ้นช่วงถ่ายทำว่า Apex
This won't end until one of them submits.
Are you sure the monkey's gonna survive this?
It's us I'd worry about.
และในการทำให้ราชันแห่งมอนสเตอร์ทั้งก็อดซิลล่าและคิงคองดูสมจริงนั้น ก็ต้องพึ่งเทคนิคพิเศษหรือคอมพิวเตอร์กราฟิก ในการเนรมิตพวกมันขึ้นมาในโลกภาพยนตร์นำไปสู่การร่วมมือกันจากหลายบริษัท Visual Effects ชื่อดัง อาทิเช่น Legacy Effects Moving Picture Company Scanline Visual Effects และ Weta Digital ที่ก่อตั้งโดยผู้กำกับปีเตอร์แจ็กสัน โดย 4 บริษัทนี้ ล้วนเคยทำ Visual Effects ให้กับหนังสัตว์ประหลาดในจักรวาล Monsterverse ของ Legendary Pictures บางเรื่องมาแล้ว รับประกันคุณภาพและความสมจริงได้เลย
Godzilla will come for him. That would be a death sentence.
ใน Godzilla vs. Kong เราจะได้เห็นคองในความสูงประมาณ 102 เมตร และ Godzilla ที่สูงประมาณ 120 เมตร ซึ่งเป็นความสูงกว่าคองเพียงเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้อกันอย่างแน่นอน
Who bows to who?
Kong bows to no one.
ง้างแขนให้สุดแล้วหยุดเมื่อมีคนแพ้ พบการระเบิดศึกใหญ่ชนยักษ์ของสองราชันมอนสเตอร์แห่งตำนาน ใน Godzilla vs. Kong
อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่แพ้กัน เพราะมีกระแสว่า โอ้โห ตัวละครแต่ละตัวใน Mortal Kombat เวอร์ชันของผู้อำนวยการสร้างเจมส์วานเนี่ยดุเดือดมาก
ครับ
เขายกตัวอย่างเลยที่ประทับใจมากคือเจ้าซับซีโร่
อืม
แล้วตัวละครซับซีโร่เนี่ยรับบทโดยดาราแถวหน้าพระเอกชาวอินโดนีเซียชื่อโจแทสลิม
ครับ
ถ้าเราดูในหนังเรื่องนี้มันมีชุดของซับซีโร่ชุดเกราะเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่า 10 กิโลเลยนะ
ครับ
เรียกว่าวันๆเนี่ยเพื่อไปถ่ายแล้วแถมยังต้องต่อสู้เนี่ยแบกน้ำหนัก 10 กิโลเพิ่มจากน้ำหนักร่างกายอ่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะเรื่องนี้ใช่เลยเพราะว่าหนุ่มโจบอกว่าแหมเขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับชุดของ
เออ
Sub-Zero เนี่ยหลายอาทิตย์เหมือนกันช่วงแรกกลับบ้านไปปวดหลังนะฮะปวดคอเพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ได้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแหละครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คุ้มเพราะว่าหลายคนติดใจกับบทบาทของ
ใช่
Sub-Zero ในเวอร์ชันนี้มากๆนะครับในวันนี้ครับเรามีสกู๊ปสุดพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันใน Celluloid Pick ครับ
There's a war coming.
We need to fight before it's too late.
Finish them!
Mortal Kombat started as this very simple 8-bit fighting game that was revolutionary at the time. I liked the idea that we could bring these characters to a level that hadn't really been seen before. In the games, the fighting is brutal.
Fight!
And so you've got to hire these people that have that ability.
Action!
The fight scenes are epic.
It's mind-blowing what they do, really.
The fatalities are sickeningly violent.
Flawless victory.
But we all knew that we needed to cast some really amazing, talented people to make it feel real. Lewis Tan's an incredible athlete, incredible fighter. The guy worked so hard, it was just unbelievable. He just did not stop.
I come from a fighting background. Real martial arts to me is very similar to acting because it's all about expression.
There's so much fighting in this movie that a lot of times after shooting one fight, we need to practice for some other fight that's going to take place because we just don't have enough time.
I knew Joe was going to be Sub-Zero from day one. Joe's got that pure athleticism.
I made the mistake of watching The Raid a couple nights before we fought, and I go, I gotta fight this dude? I gotta fight that dude?
Joe was faster than everyone. Joe was too fast.
Joe was so fast, I had to ask him to slow it down for the camera. It was like two guys that's ever happened to, Joe Taslim and Bruce Lee.
A fight scene and a drama scene, they are the same. In a drama, you have the lines, but in a fight, it's just the agony, the struggle, the pain, those are our lines.
You cast for what's in their brain, what they've learned over the years, especially with something like martial arts. It's impossible to bring someone up to his level quickly. That's just not going to happen. The same goes for Hiroyuki Sanada. They both have a very similar set of qualities in that they have a presence, they have a look about them.
We try to make a contrast between Sub-Zero and Scorpion, a little mixture between game and authentic Japanese style.
Watching those two on set was one of the great privileges I'll ever have in my life.
Get over here!
ช่วง Celluloid Quote
That's Kong.
ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่อง Kong Skull Island ซึ่งฉายในปี 2017 มาฝากดังนี้นะครับ The most intelligent inhabitants of that future world won't be men or monkeys. They'll be machines.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าผู้อยู่อาศัยที่ฉลาดที่สุดในโลกอนาคตนั้นจะไม่ใช่มนุษย์หรือลิงพวกมันจะเป็นเครื่องจักร
คุณผู้ชมครับแคนครับทั้งหมดนี้เป็น 30 นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงในรายการ Celluloid กับผมวิทรานและคุณแคนอติรุธครับ
ครับผม
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขให้กับคุณในโลกภาพยนตร์อันกว้างขวางนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้เวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
ซึ่งท่านไหนพลาดชมรายการของเรานะครับสามารถไปดูย้อนหลังกันได้ครับที่ทาง YouTube Channel ของเรานะครับ Celluloid TV Show หรือว่าจะพูดคุยกับเราฮะผ่านทาง Instagram หรือว่า Twitter ก็ได้ชื่อเดียวกันเลยหรือว่าจะเข้าไปคุยกันใน Facebook ก็ได้ครับที่ Facebook Fanpage ของเรา Celluloid ครับ
วันนี้เราสองคนขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเราทั้งคู่นะครับจากทาง Beverly Hills Polo Club วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ
ครับ
Enigma The Shadow Screen ในโรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex ในศูนย์การค้าสยาม Paragon ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องราวดีๆกับเราทุกสุดสัปดาห์ในเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Celluloid.